สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิป เพื่อที่ทุกท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน ส่วนไฮไลท์ของไพ่ใบสำคัญมากๆ มีอยู่ 2 ใบด้วยกันไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญนี่คือไพ่แห่งโชคลาภอันดับหนึ่ง คนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน จะได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น จะมีโชคใหญ่แล้วล่ะนะครับ มาดูซิว่าโชคของท่านนั้นจะเป็นเงินก้อนใหญ่เพียงใด มาดูที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่10เหรียญนั่นเองนะครับ ไพ่10เหรียญคือไพ่โชคลาภทางการเงิน เป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆ นี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเอง ถ้าถูกรางวัลที่ 1สำหรับไพ่ใบนี้ก็คือว่าจะได้เงินตั้งแต่ 6 จนถึง 12 ล้านเลยทีเดียวนะครับ ร่ำรวยสัมผัสเงินล้านจริงๆ คนที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดกันไว้ จะขายได้ในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายน เตรียมรับเงินหลักล้านได้เลยนะครับ หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีพิจิกนั้น จะเปลี่ยนสถานะตัวเอง เป็นคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง น่าสนใจใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าสนใจโปรดชมคลิปนี้ให้จบคลิปด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center กันเลยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้ ถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่โดดเด่นมากๆ ถ้ามีไพ่ใบนี้ ดวงการงานของท่านนั้นจะเจริญก้าวหน้ามากๆ ชาวราศีพิจิกถ้าหากว่าทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการจะมีโอกาสปรับตำแหน่งใหม่ เป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขา ก็มีโอกาสปรับตำแหน่งปรับรายได้ปรับเงินเดือนปรับสวัสดิการใหม่ คนที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวก็หมายความว่ามันจะขายดีขึ้นมากๆ ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นเป็นช่วงไฮซีซั่นเป็นช่วงหน้าขายแล้วนั่นเองนะครับ ประกอบกับในช่วงนี้มีโครงการคนละครึ่งด้วย ก็จะทำให้ขายดิบขายดี มีเงินมีทรัพย์เข้ามานั่นเองนะครับ หรือไม่ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ชาวราศีพิจิกนั้น จะได้ติดต่องานหรือว่าร่วมงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาบางท่านนั้นเดินทางไปต่างประเทศบางท่านนั้นเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปดูงานเดินทางไปศึกษาหรือไม่ก็คือเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศส่วนบางทีบางท่านนั้นได้ทำงานร่วมงานกับบริษัทต่างชาติอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองคนที่ทำงานทางการเมืองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกถ้ามีไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งสำคัญทางการเมืองอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ากระแสความนิยมของท่านมันสูงมากถ้ามีการเลือกตั้งในอีกสักครึ่งปีต่อไปนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับการเลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองส่วนคุณผู้หญิงนะครับถ้าหากว่าไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นเป็นไพ่ผู้ชายคุณผู้หญิงก็จะมีความโดดเด่นมากๆด้วยเช่นกันชาวราศีพิจิกตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั้นก็จะใหญ่โตมีอำนาจบารมีไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวนะครับถือว่าไพ่ใบแรกก็โดดเด่นมากๆแล้วนะครับชาวราศีพิจิกครับ ชาวราศีพิจิกดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตัวผมเองนั้นเริ่มดูดวงชะตาด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปี 2544 นับเวลามาถึงปัจจุบันก็ 20 กว่าปีและได้มีโอกาสดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาหลายพันคนจึงได้มีโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอย่างยาวนานจึงมีความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างลึกซึ้งนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ มาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 กันบ้างนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานี่คือไพ่แห่งโชคลาภอีกใบหนึ่งรองลงมาจากไพ่ The Sun นั่นเองคนที่ได้ไพ่ใบนี้นี่นะครับจิตใจของท่านจะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นในช่วงที่ผ่านมานั้นเจอความเครียดเจอปัญหาชีวิตปัญหาการงานก็ตามแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนพฤศจิกายนนั้น จิตใจของท่านจะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นก็หมายความว่ามันมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีแล้วนั่นเองนะครับปัญหาต่างๆท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมาทานหยูกทานยาเข้าหาหมอหลายที่แล้วหลายครั้งแล้วก็ไม่ค่อยดีขึ้นอยู่ๆพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนร่างกายของท่านนั้นก็จะค่อยๆทุเลาเบาลงแล้วก็ร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับ ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดายังตีความหมายได้ว่าปัญหาอุปสรรควิบากกรรมทั้งปวงจะลดน้อยถอยลงหรือว่าหมดสิ้นไปต่อไปนี้โชคลาภสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่จะยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของท่านให้ดีขึ้นจะมีโชคมีลาภมีสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นไม่คาดฝันเข้ามาไพ่ใบนี้ก็หมายความว่ามีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองด้วยนะครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีไพ่ไม่ดีอยู่หลายใบแต่ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองมีโอกาสที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับแล้วถ้าหากว่ามีโชคมีลาภก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะได้โชคลาภจากเทพเทวดาสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะเป็นอานิสงส์บุญเก่าที่ตัวท่านเองนั้นได้สั่งสมมาหลายภพชาติถึงเวลาแล้วที่เขาจะมาให้โชคให้ลาภกับท่านในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 กันบ้าง นี่คือไพ่6ไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่6ไม้เท้านี่ก็หมายความว่าการงานของท่านนี่นะครับต้องละเอียดรอบคอบหน่อย แม้กระทั่งเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวอะไรก็ตามแต่ชาวราศีพิจิก ต้องคิดไตร่ตรองให้ดี คิดให้ละเอียดรอบคอบ ถ้าเป็นการลงนามการทำสัญญาต้องอ่านให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าใจร้อนวู่วามจับมาเซ็นเลยอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้ มันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาด พูดง่ายๆก็คือว่าจะตัดสินใจเรื่องการงานใดๆก็ตามแต่ช้าๆได้พลาเล่มงามต้องละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับ แต่ว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่ทำงานรับราชการก็มีโอกาสเติบโต คนที่ทำงานในภาคเอกชน ก็มีโอกาสเติบโต ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีโอกาสมันมาถึงท่านแล้วในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่จะต้องระมัดระวังหน่อยมีหลายใบเหมือนกันนะครับ เช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่3ดาบ ไพ่3ดาบนั้นให้ระมัดระวังอารมณ์ร้อนวู่วาม มันมีโอกาสที่จะถกเถียง มันมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้ง มันมีโอกาสที่จะทำให้อารมณ์ของท่านนั้นขุ่นมัวอารมณ์เสียได้ในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับ ควบคุมอารมณ์ให้ดี ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไปเจออะไรก็ตามแต่ที่มันจะต้องมีการถกเถียงกัน ต้องใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้ ไม่เช่นนั้นตัวท่านเอง มันมีโอกาสที่จะเสียเปรียบเขาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่สามดาบนี้มันยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีพิจิก ได้ตั้งความหวังอะไรเอาไว้สูงมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นดั่งหวังไม่ได้ดั่งใจ ก็ควรที่จะมีการเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อใจเอาไว้บ้างนะครับผม ไพ่อีกใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 5 นั่นเองนี่คือไพ่5ไม้เท้าไพ่5ไม้เท้าเป็นความขัดแย้งนั่นเองในที่ทำงานการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะเป็นความขัดแย้งชั่วคราวนะฮะมันมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้หรือไม่ถ้ามีไพ่ใบนี้คนที่ลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายเนี่ยร่วมกับคนอื่นต้องระมัดระวังนะครับถ้าตัวท่านเองนั้นจะทำธุรกิจลงทุนด้วยตัวเองได้จะดีแต่ถ้าต้องมีการร่วมหุ้นร่วมทุนไม่ควรเกิน3หุ้นถ้ารวมกับตัวท่านถ้ามากกว่านั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งในภายหลังนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ The Devil ที่ผมมีการเอาแผ่นกระดาษมาแปะเอาไว้นี่นะครับเนื่องจากว่าเป็นรูปวาดชายหญิงเปลือยเปล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวจะผิดกฎทางด้านของ YouTube เขาไพ่ The Devil นี่นะครับบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสิ่งที่ไม่ดีเช่นธุรกิจเทาๆการงานเทาๆของผิดกฎหมายของหนีภาษีการพนันยาเสพติดอะไรประมาณนี้ความลุ่มหลงในสิ่งที่แบบกามารมณ์ความลุ่มหลงเกี่ยวกับทางด้านของสุรานารีหรือว่าการพนันอะไรประมาณนี้อย่าไปยุ่งเกี่ยวจะดีที่สุดนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ทำธุรกิจกลางคืนเกี่ยวข้องกับธุรกิจกลางคืนพวกร้านเหล้าอะไรประมาณนี้ก็ได้ถามว่าถูกโฉลกไหมกับธุรกิจด้านนี้ถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกนะครับธุรกิจเทาๆธุรกิจกลางคืนแต่ว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยงนั่นเองนะครับ ไพ่ The Devil นั้นมันยังหมายถึงว่าให้ระวังถูกหลอกถูกโกง อย่างที่ผมพูดไปว่าถ้าตัวท่านเองนั้นจะทำธุรกิจต้องมีการร่วมหุ้นร่วมทุนในช่วงนี้ต้องดูให้ดี ระวังว่าจะมีคนไม่ดีเข้ามา มันจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน หรือว่าถูกหลอกถูกโกงได้นั่นเองนะครับ ให้ระวังข้าวของถูกลักขโมยข้าวของของมีค่าต่างๆ ต้องเก็บรักษาให้ดีนะครับ ชาวราศีพิจิก หรือว่าอยู่บ้านดีๆ ก็มีคนมาหลอกมาโกง พวกคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆ พวกนี้ต้องระมัดระวังชาวราศีพิจิกนะครับ คราวนี้มันมีไพ่ใบสุดท้าย นี่คือไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่คนห้อยหัว ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย โรคที่เกี่ยวข้องกับพวกช่องท้อง ท้องเสีย ลำไส้อักเสบกระเพาะอาหาร คุณผู้หญิงก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกมดลูกไม่ค่อยดี มีลูกยากหรือว่าแท้งลูกในลักษณะแบบนี้ หรือว่าโรคที่แบบ รักษาได้ยากพวกความดันพวกเบาหวานมะเร็งอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับผม อีกอย่างหนึ่งถ้ามีไพ่ใบนี้ ผมอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็อาจจะทำบุญด้วยการใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าในช่วงนี้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา จะทำบุญตามความเชื่อต่างๆของท่านก็ได้ เช่นบริจาคโลหิต บริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆ ถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ การให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญใดๆเสร็จแล้ว ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดา ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ ไม่แน่นะชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านนั้น มันเหมือนกับว่าเมื่อทำบุญไปให้เขาแล้วเนี่ยนะครับเจ้ากรรมนายเวรท่านเทพเทวดาท่านพอใจจะมีโชคใหญ่มาให้ ก็อย่างที่ผมบอกไป เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่ใบนี้นั้นมันจะให้คุณสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่มีธุรกิจการงานอีกด้านหนึ่งก็คือ พวกความสวยความงามของผู้หญิงนะครับ พวกเครื่องประดับอย่างนี้ก็ได้นะฮะ พวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองคนที่ลงทุนในทองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นโชคใหญ่จากท่านเทพเทวดา หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเมื่อเขาได้รับผลบุญแล้ว เขาอาจจะนำโชคมาให้ แล้วก็มีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็อย่างที่ผมบอกว่าดวงชะตานี้จะมีโชคมีลาภจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี้คือไพ่10 เหรียญ ไพ่10เหรียญนั้นคือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆคนที่มีไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาคนที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วขายไม่ได้สักทีจะมีเจ้าของที่แท้จริงนะครับติดต่อเข้ามาแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งคนที่ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นคนที่เป็นฝ่ายขายเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะขายได้แล้วจะได้ค่าส่วนต่างค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นคนที่รับฝากขายบ้านมือสองคนที่ไปซื้อบ้านเก่ามา renovate ปรับปรุงแล้วก็ขายจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่10เหรียญเนี่ยตัวท่านเองนั้นมีโชคมีลาภจากไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญถ้าถามว่าโชคลาภครั้งนี้ของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นใหญ่ไหมถ้าถูกรางวัลที่1ก็คือตั้งแต่6ล้านจนถึง12ล้านหรือว่ามากกว่านั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองนะครับไม่เหมือนกันแม้จะมีโชคแต่ว่าโชคก้อนเล็กก้อนใหญ่นั้นจะไม่เท่ากันนะครับชาวราศีพิจิกครับก็อย่างที่ผมพูดไปว่าไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญดวงชะตานี้จะมีโชคนะครับผมแล้วก็ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็อย่างที่ผมบอกว่าจะมีโชคมาจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าฝันเห็นตัวเลขแล้วชาวราศีพิจิกเชื่อเอาไว้บ้างนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคด้านนี้ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างว่าดวงความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงระหว่างวันที่1ไปจนถึงวันที่15พฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่2ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่7ไพ่ใบนี้คือไพ่เนื้อคู่คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่อาจจะเป็นคู่ที่เคยทำบุญร่วมกันตักบาตรร่วมขันมาก่อนมีโอกาสที่จะเจอกันจะไม่โสดแล้วนะครับชาวราศีพิจิกส่วนท่านใดนะครับผมที่มีครอบครัวแล้วอาจจะไม่ใช่คู่ก็ได้แต่อาจจะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีจะได้เจอเพื่อนที่ดีที่คุยกันถูกใจแล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องส่วนไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็เช่นเดียวกันว่าจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่บางทีบางท่านนั้น ตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับพิธีรีตองการแต่งงานอะไรคืออยู่ด้วยกันเลยอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่คนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นอาจจะได้คู่ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเมื่อแต่งงานแล้วนี่นะครับก็มีการโยกย้ายไปสร้างรกรากสร้างรากฐานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คน วัตถุเจริญพัฒนามากกว่าเรา บางคู่นะครับที่ได้ไพ่ The World เนี่ยเป็นคนไทยแท้ๆนะครับแต่งงานกันแล้วมีโอกาสมีช่องทางในการทำมาหากินก็คือไปทำมาหากินอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ครับส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิที่อยู่ในตำแหน่งที่1ถ้าเป็นคนรักคู่รักนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งเป็นคนกว้างขวางเป็นคนที่มีหน้ามีตานะฮะก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนความรักด้านไม่ดีของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะครับมีอยู่หลายใบด้วยกันเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่8นี่คือไพ่3ดาบไพ่3ดาบหมายถึงอกหักผิดหวังอยู่ๆก็ถูกเทถูกทิ้งซะงั้นนะครับเจ็บปวดกับความรักเฮิร์ตมากๆอย่างนี้เป็นต้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ The Devil ไพ่ The Devil ก็หมายความว่าบางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะไปมีกิ๊กมีกั๊กคบหลายคนนะครับมั่วไปหมดนะฮะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงกิเลสตัณหาความอยาก มันรู้สึกว่างุ่นง่านมากๆเลยนะครับชาวราศีพิจิกทางด้านของอารมณ์เกี่ยวกับทางด้านของความอยากทางการอารมณ์ของท่านในช่วงนี้ต้องประคับประคองอารมณ์ให้ดีไม่เช่นนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหาความรักในครอบครัวได้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกโดยตรงอาจจะเกิดขึ้นกับคู่หรือว่าแฟนของท่านนั่นแหละนะฮะที่นอกใจไปแอบมีกิ๊กมีกั๊กต้องดูแลกันหน่อยนะครับใส่ใจกันหน่อยแต่งงานมานานบางทีหลายๆคนเนี่ยคือไม่ค่อยหวานนั่นเองนะครับกลับมาหวานกันอีกครั้งหนึ่งจะทำให้สถานะครอบครัวของท่านนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวไพ่ใบนี้ถ้าเป็นความรักก็ไม่ดีเพราะว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองให้ระวังว่าจะเกิดปัญหาในด้านของความรักนะครับก็คือเลิกรากันไปก็นี่แหละถ้ามันเกิดปัญหามันจะเกิดจากปัญหา การถูกเทถูกทิ้งหรือไม่ก็คือการคบซ้อนนั่นแหละนะครับมันจะเป็นปัญหาซึ่งจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมันมีโอกาสที่จะเลิกรากันได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกเป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าทุกท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ